สวัสดีครับพบกับคุณชายดัสกรพากินพาเที่ยวคือเก่าครับมื้อนี้ได้เมนูมานำเสนอ แกงช้างใส่ยอดยางครับ ยอดยางก็ต้องขึ้นไปเอาอยู่สูงครับ มันส่วนช้างก็ตัวใหญ่ครับ มันก็เลยเป็นอาหารชั้นสูงเป็นอาหารหายากนะครับ นี่ครับอาหารหายากเขาเอิ้นครับ แกงช้างใส่ยอดยางครับ มามาพี่น้องใส่กันเลยอืมเข้าท่าเลยพี่น้องอาหารบ้านเฮากินจั่งใดก็แซ่บครับอืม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 แกงช้างใส่ยอดยางครับพี่น้องอืมอืมครับครับหมอกคงอยู่